สวัสดีครับ พ้อกันยามเที่ยงเด้อบาดนี้ ก็บ่เที่ยงปานใดดอก สิบ่ายๆ แล้ว สิฮอดยามกินข้าวแล้ว มื้อนี้ไปหาแนวกินบ่ได้ อยู่ผู้เดียว ได้ปลากระป๋องนี่ล่ะนั่น เห็นบ่ ปุ้มปุ้ย ผักกับเพิ่นก็สิมีนั่น เห็นบ่ บักพริก กระเทียม หอมแดง ยังมีหนานเฉาเหวยอีก มีแต่ยาทั้งนั้นนะครับ หนานเฉาเหวยมันกินเป็นผักได้เด้อครับเด้อ ขมๆ อำลำ เป็นตาแซ่บ ข้าวเหนียวตัวมื้อนี้นี่ ในกล่องนี่ข้าวเหนียวนะครับ จั่งใดกับมื้อนี้ก็ดึกข้าวเหนียวนี่ล่ะ หวานก็หวานเถอะวะ เบาหวาน มื้อนี้บ่ย้านแล้วมื้อนี้ มันหิวข้าวเหนียวแล้ว ลูกข้าวเหนียวเนาะ นี่เห็นบ่ ปลากระป๋อง คุยขึ้นมาจักตอนใหญ่ๆ หนึ่ง นั่น พ่อใหญ่แจ๊คคือเก่าละ หมากพริกหน่วยหนึ่งใส่เข้าไป กระเทียมเงี่ยงหนึ่ง หนานเฉาเหวยเข้าไป ใบหนึ่ง นั่น กลับกันเข้าไปบาดนี้ แหม มึงบาด เทิงนัว เทิงขม เทิงหอม แซ่บไปอีกแบบหนึ่งต่อพี่น้อง นะ ลองเบิ่งเด้อว่าบ่เชื่อ แซ่บดีคือกัน ขมๆ จักหน่อย ขมๆ หวานๆ หอมๆ เผ็ดๆ บ้า เข้าท่าตัวละพี่น้อง เอาลองเบิ่งเด้อ บาดที่นี่ สูตรป้องกันโควิด คืออยู่ ผู้ใดบ่เคยกิน ลองเบิ่ง บักพริกเขียว อยู่สวนเจ้าของนี่นะ บ่ต้องกินหลายดอกแต่ละมื้อ เอาส่ำนี่ล่ะพออยู่ได้ ข้าวเหนียวจ้ำเข้าไป บ่ดึกเข้าไป เทิงกระเทียม เทิงหนานเฉาเหวย หอมแดง บักพริก ยาต้านโควิดทั้งนั้น เนาะ ต้านได้หลายอย่างเด้ หนานเฉาเหวยนี่เพิ่นก็ หรือป่าช้าเหงานี่เนาะ ลดความดันก็ได้ เพิ่นว่า กระเทียมนี่ก็ ลดไขมันในเส้นเลือด เพิ่นว่าเด้นี่ อ่านมาในเฟซดอก เพิ่นว่าก็เลยเอามากินซุมื้อ พอได้ลดนำเขาเนาะ กินข้าวก็แซ่บตั๊ว โล่งดี กินกระเทียม กินพริก กินหอม กินหนานเฉาเหวย เป็นแซ่บๆ ตั๊วมื้อนี้ ทรงคือ ย้านอ้วนขึ้นคือเก่าอยู่ ลดน้ำหนักมาได้หลายเติบแล้ว คืออยู่เนาะครับพี่น้อง โอ้ จั่งใดล่ะ ไปลองเบิ่งเด้อ แซ่บบ่แซ่บไปลองเบิ่ง จั่งสิฮู้ อย่าสิให้พ่อใหญ่แจ๊คตั๋วได้ ไปจัดการลองเบิ่ง แนวจั่งซี้ก็แซ่บ เทิงป้องกันโรคเนาะ เอา มื้อนี้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย